กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านดีโครงการเด็ด EP 2 ตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการไอคอนเน็กขอนแก่นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบรรยากาศอบอุ่น ระบบรักษาความปลอดภัยแน่ โดยทางโครงการจะมีบ้านทั้งหมด 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านเดี่ยว 2 ชั้นและทาวน์โฮมซึ่งวันนี้ Khonkaen NaYoo จะพาไปดูแบบแรกกัน ก็คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียว Type B ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69 ล้านบาท อยู่โซนเหล่านาดีบ้านสะอาดบ้านโจดจังหวัดขอนแก่นขนาดพื้นที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่จอดรถ 2 คันแบบจุกๆ ไม่แออัดแน่นอนจ้า เอาล่ะไปดูกันโห ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือนอกบ้านก็คือดูอบอุ่นมาก เหมาะกับครอบครัวเล็กแบบสุดๆ เปิดประตูมาแล้วก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น จุคนได้เยอะจะรับแขกดู Netflix พักผ่อนก็ได้อย่างเต็มที่ พื้นที่เหลือๆ โซฟาที่นุ่มๆมันฟินที่สุด หน้าต่างที่แสงเข้าถึงได้ง่าย แต่ไม่ร้อนเลยนะ เพราะว่ามีม่านที่กันแสงแดดได้อย่างดี คุณภาพเลิศ การตกแต่งผนังด้วยสีเทาตัดด้วยลายหินอ่อนตรงมุมทีวีเข้ากันได้อย่างลงตัว ประดับด้วยโคมไฟ chandelier เพิ่มความหรูหราระยิบระยับเข้าไปอีก ในส่วนของห้องครัวก็ built-in มา